แต้มแรกไม้แรกเช้าๆของไอ้เมืองกาญนะครับผมนี่ครับ นกป่านะครับผมนี่ หน้าตาครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นไอตัวเสียงเล็กหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขึ้น2ตัวไล่ๆกันรอบแรกก็2ตัว ไล่ๆกันนี่ครับ นี่ครับแข้ง เก็บแต้มแรกเช้าๆมาจนได้ครับผมในวันฝนตกนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบรายการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ คลิปนี้ EP นี้เป็น EP แยกระหว่างนกป่ากับนกต่อสู้กันนะครับผมซึ่งหมายบริเวณนี้เป็นหมายของ บ่อพลอยนะครับผม จากครั้งที่แล้วที่เรามานะครับผมนี่ครับ ครั้งที่แล้วที่เรามาต้นสะเดาต้นนี้ครับผมแล้วผมใส่กิ่งด้านนู้น แล้วมันมีกิ่งสะเดา ขวางทางอยู่ครับผมผมก็เลยเอาพะเนียดเนี่ยเลื่อนออกไปเพื่อไม่ให้ บังหน้าชานนะครับผมคราวนี้กิ่งมันเล็กแล้วพะเนียดเอ็นหลังครับผม เอ็นหลังแล้วทีนี้เวลานกเกาะเนี่ย คอนมันจะไม่ลดครับผมเกาะโคนเกาะแล้วไม่ทำงาน เดี๋ยววันนี้ครับเดินหน้าไป เดินหน้า คราวนี้จะไม่ให้พลาดแล้วครับผม ครั้งที่แล้ว2 รุม 1นะครับผม มีนกป่าเสียงอยู่บริเวณนี้ครับนี่ครับ แล้วก็เสียงเนี่ยกลางไปใหญ่2-3ตัวครับอยู่บริเวณนู้นเปิดคาลมอยู่นู้นครับผม นี่ครับ หมายจากครั้งที่แล้วนะครับผมที่พลาดไป ซึ่งหมายนี่ไอเมืองกาญนี่ปักธรณีเปิด ใส่ชุดใหญ่วงในชุดใหญ่เลยครับชั่วโมงกว่านี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับผม วันนี้พายุวิภาเข้านะครับผมเข้าตั้งแต่เมื่อวานที่บ้านก็ฝนตกทั้งวันครับนี่วันนี้อากาศครึ้ม มีลมนิดหน่อยครับผม นี่ครับ แต่นกป่าก็ยังมีขันอยู่นะครับป่าใหญ่เลย ป่าโคตรกว้างโคตรใหญ่เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ไอเมืองกาญจะแก้มือได้สำเร็จและจะมีแต้ม นับ แต้มที่2ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาดูฝีมือไอเมืองกาญครับผม กับหมายบริเวณนี้นะครับขอกับการแก้มือครับผมติดตามกันครับผม หมายสองของไอ้เมืองกาญครับผมยังใส่กิ่งเดิมต้นเดิมนะครับ โอ้โห แล้วมีตัว เสียงกลาง ขาลมน่าจะเป็นตัวครั้งที่แล้วครับผม บินออกมาแล้วครับบินออกมาแล้ว ขันแล้วก็อยู่บริเวณนี้นะครับผม อยู่ไกลๆแล้วก็มีร่วมต้นอยู่ แต่นกกระปูดครับ โอ้ หลายตัวมากเลยครับเข้าบริเวณใกล้ๆหน้าชานด้วย วิ่งไล่มา 2-3 รอบครับผมโอ้เยอะจริงนกกระปูด เพียบเลย นั่นแหละ แม่ เสียดายครับผมไอตัว นกกระปูดครับไปแล้วนะ เต็มต้นครับผม เยอะจริงๆ แล้วก็จะมีนกเสียงกลางนะครับผม เนี่ย 2-3 ตัวอยู่บริเวณเนี่ย กำลังขันอยู่ แต่ยังไม่ยอมข้ามมานะครับผม แล้วก็เจ้าฮัทใส่ทางด้านนู้นบริเวณนู้นก็บอกนกเยอะนะครับผม แต่สู้กันเอง ไม่เข้าใกล้นกต่อครับป่าใหญ่มากครับผมโคตรกว้างเลยหนุ่มยาวไปยันนู้นครับ ด้านนู้นเป็นป่ายางครับผม อันนี้ป่ารกทึบเลย นกมีแต่เสียงดีๆนะครับอยู่บริเวณเนี้ย เริ่มเงียบแล้วครับตอนนี้ อย่างดีที่เก็บไม้แรกแต้มแรกมาได้ครับผม โอ้หมอกลงครับอากาศเย็นจัด นี่ครับ สภาพ เจ้าฮัทขับรถไปทางนู้นแล้วครับผมออกไปด้านนอกแล้ว อ้าว ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วครับเอาละเอาละ เสียงก็ยังมีขันอยู่ครับด้านนู้น นู่นก็หึมเลยทางด้านนู้น เดี๋ยวลงแล้วย้ายหมายหาที่ใส่ใหม่ครับผม เหมือนกัน นี่ครับผม แต้มแรกไม้แรกเช้าๆของไอ้เมืองกาญนะครับผมนี่ครับ นกป่านะครับผมนี่ หน้าตาครับ แข่งใหญ่อยู่นะครับผม แต่ไม่รู้จะเป็นตัวเสียงเล็กหรือว่าเป็นตัวเมียนะครับผมเพราะมันเข้าสอง ไอตัวที่คูกลางไปใหญ่ยังไม่โดดครับผมตัวนี้ก็โดดก่อน แม่ นี่ครับ ตะเกียบตูดก็ ชิดอยู่ครับผม เนี่ย ชิดอยู่ และแล้วไอ้เมืองกาญก็เก็บแต้ม2มาจนได้ครับผมนับ2ครับนกฝึก ครั้งที่5นะครับผมเข้าพเนียดครั้งที่5นี่ครับ นี่ ตัวเสียงกลางไปใหญ่อยู่ด้านหลังครับกำลังคันอยู่ เดี๋ยวเอาลงแล้วขึ้นที่เดิมครับผมนี่ครับ ตะเกียบตูดชิดอยู่นะครับผมแข้งขาใหญ่อยู่ นี่ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นไอตัวเสียงเล็กหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขึ้น2ตัวไล่ๆกันรอบแรกก็2ตัว ไล่ๆกันนี่ครับ นี่ครับแข้ง เก็บแต้มแรกเช้าๆมาจนได้ครับผมในวันฝนตกนะครับผม เดี๋ยวเอาลงครับผม เดี๋ยวเอาไอ้เมืองกาญขึ้นใหม่ครับเดี๋ยวมาลุ้นนะครับ จะมีแต้มต่อไปหรือเปล่านะครับผม นับ2ครับผมเมืองกาญนกฝึกครับผม ลุ้นกันยาวๆกับไอ้เมืองกาญนะครับผม ส่วนยังไงคลิปนี้ EP นี้ผมกับไอ้เมืองกาญนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ